โอ้โหมันก็ยืนฝืนได้นะ
เป็นไงน้อง
นี่เหมือนมึงไม่เจ็บว่ะมึงเจ็บจริงเหรอวะ ที่เขาเตะตู้มตู้มนะ
เดี๋ยว นี่ครับบวมขึ้นแล้ว
โอ้โหอาชีทีเดียวมึงไหวเลยนะ
เป็นไงบ้างครับเสี่ย
โอเคโอเคโอเค
ครับ
ฟอร์มกับอาการบาดเจ็บตอนนี้
โอ้โห เหลือเชื่อนะครับ
เมือง
เพราะว่า3 ยก 4 ยกนี่เขาเตะข้างเดียวเลยอ่ะแล้วก็ต้องยอมรับว่าทุกทักษิณเล็กก็ยังคือทักษิณเล็กนะ อาวุธมวยยืนด้วยหัวใจนะชื่นชมชื่นชมชื่นชมดีใจด้วยได้ฉีดเท่าไหร่ แต่ถ้าได้ตังค์ก็ดีใจได้ตังค์ได้ดีใจแล้วดีใจเยี่ยมเยี่ยม เดี๋ยวลองดูว่าต้อง แตกไหมถึงแตกไม่น่าถึงแตก ไม่น่าถึงแตก
คือ ดูไม่ออกได้ไหนดีแล้วเพื่อความปลอดภัยควรไปเอ็กซเรย์ดู
ไป
ครับครับ
ไปเอ็กซเรย์ไป
ครับ
เอ็กซเรย์เอาชัวร์ๆดีกว่าเอ็กซเรย์ดีกว่า เดี๋ยวค่าใช้จ่ายเดี๋ยวเราผมรับผิดชอบเอง
สมมติอย่าง
ครับ
50,000อาจจะอาชีพทั้งหมดรวม100,000ไม่ใช่150,000 100,000